ทุกคนตอนนี้อยู่กันที่วินพูลวิลล่านะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้เขาใหญ่นะคะ เย็นมากนะคะ หนาวมากเมื่อคืนนอนแบบไม่ได้เปิดแอร์เลยแล้วเช้านี้ก็คือบอกถ้าไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาคือจบแน่ๆ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย เดี๋ยวเล็กจะพาไปดูนะคะว่าวินพูลวิลล่าสองของเรามีกี่ห้องนะคะ ทั้งหมดต้องบอกเลยว่ามีห้าห้องนอนสามห้องน้ำนี่ไปกันที่ห้องแรกค่ะ ห้องนี้อยู่ติดริมนี้เลย อยู่ติดหน้าสระเลยนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนี้เลยปาร์ตี้ แล้วก็มี kids club นะคะ แล้วก็มีสวนสวยๆ เพื่อเอาไว้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็นั่งเล่น เดี๋ยวไปดูห้องแรกเลยนะจ๊ะ นี่ห้องนี้นะคะ ก็จะรกหน่อยนะ เพราะจะเลอะหน่อยนะ เพราะว่าแม่นอนเมื่อกี้ แม่นอนวันนี้นะคะอ่ะนอนไปเมื่อคืน แล้วก็ห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ มีห้องน้ำในตัวอันนี้คือใช้แล้วนะคะ มีเรียบร้อยทุกอย่าง นี่คือห้องที่หนึ่งค่ะ ออกมาคืออยู่หน้าสระเลย คือสวย สวยมาก เดี๋ยวพาไปดูห้องที่สองแล้วก็ข้างในบ้าน นี่ไปดูในบ้านกันนะจ๊ะ ในบ้านจ้า ก็มีคาราโอเกะอะไรพร้อมนะคะ ตรงนี้จุดไฟได้นะคะ นี่จุดไฟได้แล้วก็นั่งปาร์ตี้กันตรงนี้ข้างในก็ยังได้อีกนะคะ แล้วก็ทานข้าวด้านนอกได้ด้านในได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นมุมแบบว่า ทำอาหารได้ทุกอย่างนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวแม่พาไปดูห้องนี้ ที่นอนหกฟุตนะคะ แล้วก็เปิดออกมา จะเป็นระแบบนี้สวนสวยไหมล่ะ อันนั้นรถแม่เองอวดรถอวดรถอ่ะมาดูห้องน้ำจ้าห้องน้ำในตัวนะจ๊ะ นี่มีจากุชงจากุชี่ มีห้องน้ำมีห้องนี้โอ้มีทุกอย่างนะจ๊ะ ไปดูห้องที่สามกันจ้ะ ห้องที่สามของเราอันนี้คือห้องน้ำนะคะ อันนี้คือห้องน้ำนะจ๊ะ ห้องน้ำที่สามารถใช้รวมกันได้นะคะ ก็คือห้องนี้เป็นห้องที่สาม ทุกคนดูนะจ๊ะ นี่ ชึบ <laughs> แล้วก็สามารถใช้ห้องน้ำรวมกับห้องนี้ได้ ไปดูชั้นบนกันค่ะขึ้นบันไดมานิดเดียวเอง ชั้นบนของเราอากาศดีมากทุกคน นี่มาถึงก็นอนเรียงกันได้เลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแล้วก็สามารถเสริมได้อีกด้วยนะคะ ตรงนี้ถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะคะแต่งตัวแบบว่าสีเออเขาเรียกอะไรนะมินิมอลมินิมอลนะคะแล้วก็เปิดระเบียงออกไป ว้าว เจอสวนของเราค่ะ นะคะบรรยากาศค่ะตรงนู้นเขาใหญ่นะทุกคน เขาใหญ่นะจ๊ะ และจะพาไปดูห้องที่ห้ากันตรงนี้นะคะมันเชื่อมต่อกันคือทุกคนจะแบบจะแย่งนอนกันอ่ะเด็กๆอ่ะจะแย่งนอนกันนะคะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันแล้วก็เล่นกันตะโกนกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ โอ้ยเหนื่อยอยู่นะ นี่นะคะห้องนี้ นะจ๊ะ ก็ มาถ่ายรูปกันตรงนี้ส่วนมากสาวๆจะชอบถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ เฮ้ยเย็นฉ่ำนี่ขนาดไม่ได้เปิดแอร์เลยนะทั้งบ้านเย็นฉ่ำค่ะนี่ลงมาดูมุมข้างล่างปิ้งย่างได้นะจ๊ะมีน้ำแข็งให้เป็นหนึ่งถังนะจ๊ะแล้วก็สามารถนั่งปาร์ตี้กันตรงนี้ได้เลยทำกับข้าวข้างนอกได้เลยนะคะเป็นครัวไทยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู kids club นะคะหลังนี้เรามี kids club ด้วยนะจ๊ะโอ้ว้าวโอ้โอ้โหลมเย็นมากทุกคนมีสวนสวยๆให้ถ่ายรูปนะคะสวยทุกมุมแล้วบอกเลยว่ามุมถ่ายรูปสวยมากนะคะบ้านวินพูลวิลล่าสองนะคะพูลวิลล่าหนึ่งของเราก็สวยมากเหมือนกันนะคะแต่ว่าพูลวิลล่าสองก็จะแบบมีโซน kids club ด้วยให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะแล้วก็มีของเล่นนะคะที่แม่เก็บเก็บทิ้งไปเยอะแล้วเพราะว่าเด็กเล่นพังมาก <laughs> เล่นพังหมดเลย <laughs> แล้วก็เอาอัมปาก้ามาให้หนึ่งตัวจริงๆซื้ออัมปาก้าให้สองตัวแต่น้องวินแย่งไปแล้วหนึ่งตัว <laughs> อ่ะอยากให้มาเทียบกันนะจ๊ะที่ขาดไม่ได้นี่ของเด็กนะมีสามคันนะจักรยานนะจ๊ะมาดูหน้าบ้านกันนี่นี่คือวินวิลล่าของเรานะคะส่วนหน้าบ้านก็จะมีมุมนี้ด้วยนะคะไว้ถ่ายรูปเปิดห้องนี้มาก็คือจะมาเจอสวนเลยแล้วก็เดินออกมากินน้ำชาตรงนี้ได้สวยมากทุกคนสวยไม่ไหวนี่คือต้นที่แม่ปลูกเองชอบมันมากๆเลยแล้วก็ออกดอกไปหมดแล้วนะคะนี่ก็คือสวนแล้วก็เดี๋ยวมกรานะคะจะมีลูกค้าจะมาขอกางเต็นท์ตรงนี้บอกได้เลยจัดไปค่ะแต่อย่าให้ย่าหนูตาย <laughs> นะคะมาพักกันนะคะวินพูลวิลล่ายินดีต้อนรับทุกคนนะคะราคาไม่ได้แพงเลยค่ะตอนนี้ก็เสาร์อาทิตย์จะจองกันเยอะมากเลยจองวันอื่นบ้างก็ได้วันธรรมดานะจ๊ะเดี๋ยวแม่ขออนุญาตใส่ปุ๋ยต้นไม้ก่อนซื้อปุ๋ยมาแล้วนะจ๊ะ